เป็นเพลงอ่ะแม่ผมชอบฟังมากตอนเด็กอ่ะ
เพื่อนนี้คืออะไรเพื่อนเพื่อนไม่รู้
ทำดีมาก
Chinese song
แย่แย่หุยนะเกิดนี่ตรงตรงเชียงว้า
ฮะ
มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งอ่ะผมชอบมากเลย
พี่จะจด
เมื่อก่อนอ่ะแม่ผมชอบฟังแม่ผมมี
คืออะไรเพื่อน
ทำดีมาก
อัลบั้มเลย
ออฟเราจะจำได้ตลอดไป
อันนี้คืออะไรเพื่อนฉันไม่รู้จ้ะ
อ่า
ขุยอันสบายดี
อื
สบายค่ะ
ม พี่น้อยผมครับ
ทำอะไรบ้างช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้
ช่วงช่วงช่วง
ไม่รู้ พรุ่งนี้ sleep
อืม
พี่เล็กดูปากคอแห้งนะครับไปกินน้ำ ถึงกับขั้นกินน้ำเปล่าเลย
ครับผมผมไม่รู้ว่า อะไรอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้บ้างน้องๆพามาทัวร์ก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆได้เจอทุกๆคน ก็ดีเป็นอะไรที่ดีมากๆอืม เพราะว่าผมจะกลับมาไลฟ์เล่นวันนี้อาจจะ
อ่า
พี เค บ้างวันนี้อาจจะไลฟ์ร้องเพลงบ้างเพราะว่าอยากฝึกร้องเพลงผมต้องบอกตรงว่าเฮ้ย I want เป็นอ่า sing a song ไม่ไม่แบบว่าอยากเป็นนักร้องนี่อะไรนะ
อ่า one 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 to be one wanna be single sing singer singer
นบีอ่ะ อ่า
What song?
Wanna be artist อ่ะ
singer
อ่ะ
อ๋อ wanna be singer
อืมอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแนวทำงานก็เลย
อ่า
อืม
ฝึกร้องเพลงบ่อยๆขึ้นแล้วก็มาไลฟ์เล่นให้แบบว่าเพื่อนๆหายคิดถึงกันบ้างเพราะว่าถ้าไม่ไม่ไลฟ์เลยรอแต่ไลฟ์ขายของก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็แค่ว่าไลฟ์ก็อาจจะต้องมีระวังกันหน่อยอาจจะเต้นยั่วเกินไม่ได้
อืม
อ่า
คอแห้งเลยว่ะกูไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
我们不一样
อ่าวันวันนี้เออเรากินโซเดียมเยอะพี่
อืม
ใช่ใช่ไม่วันนี้วันนี้เรากินเราทำงานเหนื่อยพี่ผมเข้าใจเพราะว่าเราอะไร
อืม
เราใช้พลังเสียงเยอะ
นะถ่ายคลิป จริงเป็นการแบบเบิกทางอ่าการทำ YouTube ใหม่ของพวกเรา
ไอ้ยอย่าพูดชื่อ
เฮ้ยอย่า
ครับ
I love TikTok I love TikTok we love TikTok น้องออฟ
ขอโทษขอโทษ
love TikTok มาก
We love TikTok yeah yeah
อืม สัมสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์ทั่วๆไป ไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่ละ
อ่า
ๆอ่า how how long how long อ่ะ
อ่ะ
we meet
How long? I don't know.
how long อ่ะ
อืมอืม
เขาบอกเขาบอกว่าบอฮู้พี่
อืมเดี๋ยวเนี่ยหาอะไรที่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทีมเราต้องบอกว่าต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะว่าว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานหลายๆแนว
ครับผม
หลายๆแนวมากขึ้นมากๆเลยตอนนี้ก็คืออยากทำแบบ แก่แล้วมีเวลาอีกแค่สองสามปีนั่นแหละที่ว่า มีเวลาถึงสิ้นปีนี่แหละที่จะทำกันแบบให้สนุกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราจะทำ ละครสั้นผมอยากทำหนังด้วยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาหนังที่เขียนเขียนบทหรือแบบอะไรมาจะทำเป็นหนังสั้นก่อนเพื่อที่เอาไปขาย
ออฟพร้อมเล่นเป็นพระเอกยัง
อืม
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
พวกผมเล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
อืม ได้ถ้าเป็นหนังที่เราเป็นพระเอกเดี๋ยวพี่จะ ต้องทำหนังสั้นก่อนแล้วก็ไปขายพี่น้ำตาลกับพี่ลิลลี่แล้วกัน
อ่าได้ครับพี่อย่างน้อยก็ยังดี ผมเชื่อว่าพี่น้ำตาลพี่ลิลลี่ซื้อแน่นอน
อืม ครับผม อืม แนบน้องๆทักทายบอก say hi bye bye กันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเคเจอกัน
พี่อัน bye
see you บ๊ายบ
เจอกันเจอกัน
bye
bye bye see ya
า ย
see you
see ya
Night day.
อืมขอบคุณครับ
see you my friend
我们不一样ลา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 ไหนเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ดึกดูดิชั่วโมงหนึ่งไหวป่ะ
ไวไว
ไปไว
เวลาผ่านไปไวมาก
เดี๋ยวเราเราเราจะต้องมานี่เพราะว่าเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้ด้วยคือรักษาสุขภาพเพื่อนๆด้วยไม่ดึกเกิน เพราะว่าเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียสุขภาพจริงเพราะว่าหลายคนถ้าเดี๋ยวมารู้แล้วแบบว่ามาตามดูกันดึกๆผมว่าเดี๋ยวเรามาทำเวลากันเลยดีกว่าเรามาหาวันไลฟ์คือสองทุ่มถึงแค่สี่ทุ่มพอ
อ่า
เนาะ
นะ
สนุกสนุกไลฟ์เล่นคุยกับเพื่อนๆแล้วเราก็เล่าว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้างเราทำงานอะไรบ้างอืม ละครคุณธรรมน่าทำใช่ครับอยากทำมากๆเพราะว่าเพราะว่าคิดไว้ตลอดแต่ไม่ได้ทำเหมือนรีวิวลงรีวิวรีวิวรถอะไรเงี้ยก็คิดตลอดแต่ว่าไม่ไม่ได้มีโอกาสทำเพราะว่าขี้เกียจนะครับผมไม่ใช่ขี้เกียจหรอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ละครคุณธรรมพี่ละครจะทำ
กูจะทำ
อืมใช่ใช่
ใช่
ละครพวกฉันจะทำ
ใช่ครับ
นี่ ผมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่โอ้โหคอมเมนต์ สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม อ่าใช่ครับไปไปต่อกันไหมครับ
เอาไปดิเดี๋ยวก่อนจะไปทำงานแล้ว แล้วคุณก้าวจะไลฟ์
อะไรเนี่ยทุกคนมาเซลรูจมูกผมเนี่ย
อ่า
เออออฟเวลาแบบออฟแบบออฟออฟออฟอะไรออฟต้องอย่าทำจมูกบานรู้ป่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก้า
เที่ยวไหนอยู่คะ
อ่า อยู่โกเตา
พูดชัดๆได้ไหมคะ
อ๋อขอโทษครับ
เที่ยวไหนอยู่ครับ
อ่าฉันอยู่ในกุดเต้าค่ะ
โกเตา
โกเตา ฮาจอง New Melody
<laughs> อาจองอืมไปกรุงเทพพรุ่งนี้
<laughs> อ่า
อาจองเราคิดคิดคิด new melody summer ค่ะ
อ่า
เพื่อนๆนี่มันเกินหนึ่งอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
ฮาจอง New Melody now New Melody good good now
นาวนาวเออนาว
กด Melody good good
New Melody
now
ฮาจอง
Now
ฮาจองอ่ะ if if you have อ่า
ตอนนี้
your song ที่แบบว่าอยากจะอัด you can come tell tell me
โอ้โอ เค
your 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 only song you want record
เก้า หยุดก่อน
ครับพี่
หาจอง New Melody
อืมนั่น
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟ
<laughs> Yes, something อืม อาร์ แอนด์ บี ใช่ไหม
ลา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 
อาร์ แอนด์ บี
ต้อง now คิด อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
อืม
อ่า ฮาจองอ่ะ
When you come ทำเพลงกันเมื่อไหร่ When
When you come ทำเพลง <laughs> ภาษา
When you When you come make song กันวันไหนวันไหน
อ่า
อ่าไป
What time
ไปทำเพลง
อ่าใช่
ครับ
เมื่อไหร่คะ
อืม
ฉันฉันเอ่อทำเพลงไปคูบน
ทำไมทำไมฮาจองกระตุกตะกัก
เออต้องให้
<laughs> ไม่เข้าใจ
เนี่ย
ไม่เข้าใจ
ก็เต้า
การบ้านการบ้าน you ต้อง make new melody good good my team wait every day new melody good good good
โอ้
โอ้โห
โอเคเขาจะจริงๆตั้งใจเร็วเร็วเร็วค่ะ
อืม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 
ไปกรุงเทพเร็วเร็วเร็ว
อ่าดี
ดี good
อืม
อ่า
ดี
ต้องบอกว่าน้องออฟน้องน้องออฟเนี่ยคือน้องออฟแต่งแต่งเพลงใหม่ให้ให้ให้ฮาจองเป็นเพลงที่เนื้อร้องน่ารักมากๆก็เดี๋ยวดูกันว่าทำรอบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนโจทย์อีกทีคือจะทำให้แบบร้องให้ชัดร้องให้แบบว่าชัดๆเลยเป็นเพลงที่เขาเก็บไว้เก็บไว้ได้เลยอะไรเงี้ย
ก็เต้า อ่า ผมผมขอ spoil ทั้งนี้หนึ่งได้ไหมพี่
ได้
ของชาเย็นเป็นอ่าตื่นได้แล้วของฮาจองเป็นตื่นตอนเช้า
อ่าแต่ไม่ตลกนะบอกก่อน
ไม่ตลกนะอันนี่จริงจังเลยฮะ
เออไม่ตลกแบบจริงจังเลย
จริงจังเลย
จริงจังเลย
เขาบอกยิ้มไม่หุบผม
อ่า
ผมไม่รู้จะทำหน้ายังไง
ออฟ
ครับ
ซออาฮาจองคุณเลือกใคร
ผมตั้งใจเลยพี่ฮาจอง
อัพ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 ดูท่าทางฮาจองด้วยฮาจองกอดอกแล้วแบบเนี้ย
ผมเนี่ยพี่ฮาจองอ่า number one
ไอ้ผมเห็นเขาเต้นด้วยนะเต้นเต้นเก่ง
โอ้
ครับ
มากๆเวอร์ไว
หมายถึงฮาจองเหรอพี่
จริงๆใช่ผมดูโซเขาเป็นเพื่อนกันแบบตั้งแต่แบบยุคนู้นโซอาเปิดดูแบบโหเต้นเก่งมากๆเต้นเก่งแบบแบบโหดๆเลยอะ
อ่า
girl group girl group เลยอะเออฮาจอง
อืมเนี่ย
เกาะเต่าเกาะเต่าเป็นไงใครผมไม่ได้ไปเกาะเต่าจำไม่ได้แล้วไปหรือไม่ไปไปก็เป็นไงบ้างเกาะเต่า
โกเตาวันนี้นกลิน
อืม ก็เต้า
เจ้า
อืม
จริงๆอากาศดีค่ะโกเตาอากาศดี
เจ้า
อืม
many many people
โอ้
ผมผมชอบเวลาเขาพูดคำว่าเกาะเต่ามากพี่น่ารักมากเกาะเต่า
อื
it's so
โกเตา
ม
cute when you say so cute มาก
โกเตา
ๆเนี่ยเกาะเต่า
วันนี้ดูโกเตาเร็ว
ใช่เกาะเต่าเร็ว
ไอเต้าเร็ว
อ่าเกาะเต่า
โกเต้ว
โกเตา
อืมกระเตา today คุณสวย every ทุก everyday อืม
โกหก
โก
จริงๆพูดจริง
you you every time you
I speak real จริง
สปีเลียว
อะไรคะ
เฮ้ยแต่เพลงจริงก็คือประเด็นเราต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเหนื่อยกันก่อนก็คือตื่นได้แล้วอันนี้ตื่นตอนเช้าแต่คนละแนวกัน
อ่า อันนี้ก็จะจริงจังขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าที่ที่ตื่นเต้นกว่าคือของของคริสติน่าเนี่ยที่ว่าเราก็ต้องเร่งทำให้เหมือนกัน
อ่า
New new song คริสติน่าน่ารัก song
น่ารัก song
อืม
นักซอง
for คริสติน่า
Oh,
อืม
I want to hear. I want to listen ค่ะ
อืม อืม ยังไม่ขึ้น ยังไม่ได้เริ่มอืม
ยังอย่ายังไม่ได้ record
อืม
ยังไม่ได้ record อ่าอ่า
We are waiting we waiting
อ่าโอเคโอเค
อื
but
ม
แต่ว่ามี
มี
มี
มีโอเคค่ะ
แอนจินนี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเมื่อไหร่
อ่า
จินนี่ น่ารักดี อืม ได้ฮาจอง come back อ่า บี เค เค good melody นะ for my
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เออ เที่ยวให้สนุกก้าวบอกให้หน่อยเที่ยวให้สนุก
อ่า
อ่า travel ให้สนุก
travel
ครับ holiday
Have a good day ฮะจอง
อื ม
Oh, thank you. Have a good day.
อืม บ๊ายบาย
Bye
บายบาย
บ๊ายบาย
bye.
กดดู
Go down.
yeah คิว
เดี๋ยว Oh, bye bye.
บายบาย
บ๊ายบายครับ
<laughs> ดีนะ
ดีพี่ สดใสร่าเริง
ดีดี
ขอแห้ง
ทำไมทำไมพี่ไม่พาเราไปเที่ยวแบบทะเลกันบ้างพี่
เอาเราต้องแบบว่า
เออพี่พาไปเที่ยวบ้าง
ตั้งใจทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวลุยกัน
ผมอยากเที่ยวแล้ว
อืม เราเราเราแอบขี้เกียจกันมาแล้วเดี๋ยวเราลุยตั้งใจทำงานกัน
โอ้ผมเนี่ยทำทุกวันเลยจริง
อ่า
เฮ้ยก้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้า
ๆทำจนแบบไม่ได้พักผ่อนเลย
เข้าแบบดูคน น่ารักแล้วก็ ก้าวกับออฟเป็นคนคุย
อ่าได้เลยครับ
พี่จะแค่ดูเฉย
อ่าพี่พูดเองนะ
ๆอืม พี่จะดูเฉยๆนั่งเฉย
อ่า
ๆหาก่อน ไม่มีเลยอะคนที่แบบว่ามีแบบมีแบบ น้องๆดูเก่งๆอีกหลายคนแต่ว่าเขา on คนละเวลากับเรา
อ่า
เขา on เวลาแบบ
ผมมีคนนี้เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวผมคุยเองพี่
อ่าได้
ได้เลย
เฮ้ยใครที่ไม่ชอบผมยาวของผมนะครับ ฟังดีๆนะครับ ชอบผมเถอะ รักผมเถอะ ผมยาวอ่ะ ออกจะน่ารักดูดิ
อ่า ไม่มีใครรับเลยครับ
แบตหมดนี่ แบตหมด เอามานั่งด้วยกัน
อ่า ยากแล้ววันนี้
นี่เดี๋ยวเราก็ก็ไปเล่นไอออฟแบตหมด ออฟก็เอาหาอะไรเสียบนุ่นตรงนู้นมีที่ชาร์จตรงสุดนู้น อืมนั่งอยู่
อันนี้เดี๋ยวผมคุยเองครับ
อุ้ย
สวัสดีพี่ชาลี
อ๋อ
สวัสดีไอ้เต้า
สวัสดีพี่
เพิ่ง เพิ่ง
สวัสดีค่ะ
พี่พี่ผมคุยเองพี่ผมคุยเอง
ใช่ค่ะ
เอ็มเดฟหวะ
Em đẹp quá.
เย่
เอ็มเดบหวา
เอ็มเดฟหวะ
ขอบคุณค่ะ Anh đẹp trai quá.
อืม ขอบคุณครับ
Anh đẹp trai quá.
อ่า
เอ็มดับ หวะ
Anh anh สองอัน đẹp trai.
เอ็มเดบหวา
Em đẹp quá.
Chúc bạn một, một ngày tập lành.
Chúc bạn một ngày tốt lành.
อ่ะเย่เย่จุบบังหมกไงโต๊ดลัน
ตบ ตบ
เก่งมาก
Thank you
จริงๆ
เย่
ขอบคุณค่ะสวัสดีวันใหม่
เอ็ม เอ็มเดบหวา
บอกกู
ไม่ไม่บอกเขาอะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เรื่อง
ใช่ค่ะ
สบายดีไหมครับ
หนูสบายดีค่ะ
โ
คุณสบายดีไหมคะ
อ้ไม่สบายพี่ take care me เออ help me
ไหนไหนพี่บอกให้ผมพูดอ่ะพี่ไหนพี่บอกพี่นั่งดูผมพูด
ทำไมคุณไม่สบาย
When when come Thailand again?
หนูยังไม่รู้ค่ะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวออฟออกตังค์ให้ทุกๆอย่าง
ไม่เขาถามเขาก่อนเขารู้จักผมไหมรอบก่อนเขาไม่รู้จักผม
เฮ้ยเอาจริงๆนะ don't lie นะ do you you remember?
หนู remember
อ่า you remember
แค้นเหรอ
หนู remember อ่า
จำได้ เราเคยเจอกัน
เราก็เจอกัน
เราเคยเจอกัน
off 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 ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาอ่านคอมเมนต์
off
อ๋อ
อ่ะ
อ่า
คือวันสงกรานต์คือด้วยกันเลย
หนู
ด้วยกัน
อืม
แล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าผมเป็นใคร
เออ
แล้วก็มาไล่ก็เขาไม่รู้จักผมอยู่ดี
เอออย่าร้องไห้ใจเย็นเดินขาย
เพิ่งเอ่อยู
off ยี่สิบสี่
คุณคุณจำฉันได้ไหม
ทำฉันได้ไหม
ใช่ Remember me
หนู remember คุณอ๋อคุณ
อ่า ในวันสงกรานต์
พัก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 
อ่าใช่ผมไล่ยิงหัวเขาอยู่ผมจำได้
พัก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 
น่ากลัวมาก
เพิ่ง
อ่าใช่ค่ะ
Do you miss me? No no ผิดคำถาม น่า รักนะ
Do you miss me?
คิดถึง you same sister น่ารักน่ารักน่ารักมากๆดีใจที่ได้เจออยู่มาก
หนูคิดถึง หนูคิดถึงคุณ ดีใจอยู่
เอาด้วยได้ไหมอยากมีส่วนร่วม
ดีใจเหมือนกันนะครับ
ๆอืม อืมทำยังไงให้มันได้อยู่ตรงเนี้ย
นะ ใช่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่พี่ทำไม่ได้ผมต้องทำคนเดียว
ไม่ได้อืมเนี่ยแหละมันต้องอยู่สักอันเออ
โอ้ น่ารักน่ารัก
ไอ้ก้าวอย่าทำ
ก็ขอโทษครับพี่
เออ
อืม
นี่นี่คุณอย่างสบาย
อ่ะ
แย่สบายมาก
อ่าอย่างสบาย
สบายอยู่
ตีลังกา
no no cannot no no cannot ตีลังกา เพิ่ง when uh next next time you come Thailand don't forget we นะ meet again โอเค
โอเคค่ะ of course.
อืมอืมอืมดีใจมาก น่ารักมากๆ จุ๊บบังหมกไงตบลัน
เอ็ม
โอ้
เอ็มดับหวา
แยบขวา
กัน
ยิ้มแยบขวา
Đẹp đẹp.
แดบแดบ
เด็บเด็บ
Đẹp.
อร่อยเหมือนเด่น เวียดนาม
Đẹp quá.
เด็บ
Dream go Việt Nam ใช่ไหมคะ
Yeah, we dream uh, we meet in dream
อ่า tomorrow tomorrow we will go เวียดนาม
in dream, yeah.
Yeah เยี่ยม
In the dream. See you, see you in the dream Việt Nam.
อ๋ออืม see you.
See you you the dream. เห็นคุณ go เวียดนาม
โอเค
<laughs>
If we have money we go เวียดนาม
อ่า
อืม
โอเคค่ะ
อืม
If พี่ชาลี have money we will go เวียดนาม
Yeah นี่น่ารักจังเลยใช่เพื่อนๆน่ารัก
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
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 ขอพึ่ง
ขอให้
บ๊ายบายครับคุณพึ่ง
มีวันที่ดีค่ะ
แต่ขอให้เป็นวันที่ดีทู่
อืม
เอ็มตับหวา
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ see you ค่ะ
ใจดำเลย
เอ็ม ดับ เอ็มดับ
เอ็มตับหวา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อันเด็บกว่า อันเด็บกว่า
อันเดียวกว่า
แต่ไหน
อืมอุ้ยเออน่ารักมากๆเลยน้องๆตัวตัวจริงน่ารักด้วยนะครับน้องตัวจริงน่ารัก
จริง ผมเนี่ยไปฉีดน้ำเขาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าไม่ยอมไม่ยอมทำงงทำงานนี่นี่เราเจอเด็กขี้เกียจไม่ยอมทำงาน
อ่า อ่า
เราเจอเราเจอเด็กขี้เกียจไม่ยอมทำงาน
อ่า
นี่ทุกคนมาถึงปุ๊บก็
อะไรนะ
อะไรนะ
มาถึงปุ๊บก็บอกว่าหนูขี้เกียจละ
ใช่
<laughs>
เด็กไม่ยอมทำงานนะครับผม
ทำไมคะ
อืมไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
วันนี้ไปเที่ยวมากรุงเทพมาค่ะ
โอ
อ่าทำไม้ไปมหาลัยต้องถึงบอกว่าไปเที่ยวอ่ะ
เป็นไง
เพราะนานๆทีไปค่ะ
อ่าเป็นได้
อืม นี่ น้องใกล้เรียนจบแล้ว
อ่าอันนี้คุณคุณคิงจบปอโทใช่ปะ
ก็
ปอเอกเอยปอเอก <laughs> ปอสองปอตรีค่ะ
อ่า
อืมอันนี้พี่กุงขิงอยู่ลานจอดรถหรือว่าอะไร
เออ
เครื่องบิน
ทำไมหรอ
เร็วมาก
อ๋อไม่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 
อืม
ไม่ไม่เห็นผิดที่ผิด
เออชั่วมากเลยชั่วจริงต้องยกให้ออฟเออคุณคุณคิงครับคุณซ้อมร้องเพลงแบบถูกวิธีบ้างยังครับ
ไม่ค่ะ
คุณรู้ไหมครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตั้ง
แบบไหนคือถูกวิธีคะ
น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนกันมากน้องก้าวก็เรียนแล้วนะครับน้องน้องออฟก็เก่งอยู่แล้วแต่ก็ช่วงนี้ฝึกวากครับไหนโชว์วากหน่อยเด้
อ่า อ่า
ลืมแล้วว่าลืมแล้ว เดี๋ยวรอวางได้ก่อนแล้วหนูค่อยวากโชว์
เออโชว์วากหน่อย
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาซ้อมมาซ้อมให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็แบบโชว์ให้ดีที่สุด เพราะว่าเวลาเราเราจัดคอนเสิร์ตเราต้องไปเป็นไปเป็นทีมให้ได้
ครับ
เราต้องเป็นทีมแบบพาไปด้วยกันแล้วก็
ให้พี่ก้าวโชว์ให้ออฟโชว์
อ้าวไหน
เออ
ขุงขิงไม่มาแล้ว
อ้อน
คิดถึง
ออฟเพลงอ้อน
ไม่มาท
อ่า
นี่ไงรีบทำเพลงอ้อน
ำอืม
รีบทำเพลงอ้อนจะได้
ได้ได้
จะได้จะได้รีบหาวันมาซ้อมมาอัดกันเพลงอ้อนน่ารักมากต้องบอกว่าเพลงเพลงอ้อนนี่คือนึกเสียงใครไม่ออกเลยมีแต่เสียงของขิงขงเท่านั้นที่ที่แบบร้องแล้วน่ารักน่ารัก
ครับ
อ่า
อืม
อ
นี่
ี
น้องน้อง
ดีใจจัง
น้องสามน่าจะถึงแล้วก็เดี๋ยวหาวันเวลานัดน้องสามเข้ามาด้วย
อื
จริงๆจริงๆ
ม
นี่เลยเออ
ขุงขิงก็คือพี่แน็กอะติดต่อคนอื่นมาแล้วแต่ว่าเขาไม่รับก็เลยเอาขุงขิงแทน
อืมใช่ ไม่ใช่เพลงนี้ล็อกไว้ให้เลยผมพูดจริงใช่ป่ะผมไม่ให้ใครเลยเพลงนี้เพลงนี้ผมล็อกไว้เลยเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมว่าน่ารักน่ารัก
ครับ ครับ
อย่างน้อยอ่ะเราลุยกันให้ถึงสิ้นปีพอเพลงไม่ดังปุ๊บค่อยแยกย้ายอย่างมีความสุข
อ่า
อืมพอพอสิ้นปีเพลงเราไม่ดังสักคนเราค่อยท้อแท้แต่อย่างน้อยก็มีเพลงเพลงน่ารักน่ารักเก็บไว้ ก็ยังดี ไอ้ก้าวมึงก็ต้องเตรียมเอาเพลงที่คุณก็ต้องเตรียมเอาเพลงที่ทำไว้แล้วอ่ะต้องเอากลับมาปล่อยให้เร็วที่สุดทำกัน
ครับ อ่าได้ครับพี่ผมหาไฟล์ก่อน
ใช่แล้วก็ขิงขุงด้วยต้องเตรียมซ้อมให้ดีนะจริงๆลุยกัน
เนี่ย หลายๆคนได้ไป ร้องคาราโอเกะเพลงเธออย่าเพิ่งชอบใครได้ปะ
โอ้โหบอกให้เลยว่าร้อยร้อยคน
ทุกคนบอกเลยว่าเหนื่อยมาก
ร้อยคนร้องไม่ได้เก้าสิบคนเพราะว่า ด้วยด้วยต้องต้องร้องต้องหาขึ้นให้ถูกถ้าขึ้นผิดปุ๊บก็คือ ผิดทั้งเพลงเลย
อ่าต้องบอกว่า ใช้เวลาอัดกี่เดือนนะพี่เพลงนี้ผมลืมละ
สามเดือนอะ
ใช่เพราะขุงขิงขึ้นไม่ถูกครั้ง
สามเดือนอะ
อืมอืมเก่งๆก็คือน้องอัดตอนแรกจะเป็นลมจนตอนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แอบดูอยู่ตลอดก็คือร้องเพลงแบบแบ่งท่อนแบ่งท่อนแบ่งท่อนเก่งแล้ว
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือเวลาถ้าขุงขิงจะก็คือพี่อ่ะต้องไปนั่งรอข้างนอก
ใช่เวลาอัดเพลงนะครับตัวผมเนี่ยต้องต้องถูกน้องๆไล่ออกไปข้างนอกเพราะว่าน้องๆจะได้แบบพอ นิดนึงปุ๊บแล้วก็อัดแบบสบายๆแล้วผมค่อยเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่ง แม้เดี๋ยวมีเด็ก
<laughs> จริงอันนี้จริงค่ะพี่ก้าว
เดี๋ยวมีเด็กร้องไห้แต่ผมออกไปข้างนอกผมก็ยังแอบยืนจ้องอยู่หน้าตู้อย่างนี้จะได้แบบว่าเออ
นี่แต่บางครั้งแต่บางครั้งต้องเรียกมาเพราะว่า มันไม่ได้ต้องให้เรียกพี่แน็กให้มาช่วย
คือ
มาช่วยแบบไกด์ให้
คือมีงี้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่เรียกเข้าไปก็วิ่งออกมาแล้วก็มาแหก
ใช่ อย่างน้อยวิ่งออกไปแล้วก็พี่พี่แน็กรออยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปอัด
อืมใช่ก็คือมาแหกปากกันให้สุดแล้วก็เข้าไปไปอัดอีกทีหนึ่งเออ อืมเนี่ยเพื่อนๆกำลังตีกันอย่างมันเลย
อืมการันตีเลย
ทำไมคะ
อืม
ปังปังปัง
เพื่อนๆกำลังตีกันเพราะ
ทำไมหนูไม่มีทีมเลยอ่ะทำไมออฟลงแล้วอ่ะ
นี่ แบตหมด
อ่า
อ๋อ
เพื่อนๆกำลังตีกันเพราะว่าผม
ออฟออฟไม่ยอมเจ็บตัว
ไปคุยกับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆของผมใจร้ายจังเลย
อ่า
ไม่หรอกเราทำให้ชินน่ะให้ตีกันทุกวันเลยตีกันแล้วก็สุดท้ายก็กลับมารักกันแล้วกัน ก็เป็นอะไรที่ดี
ใช่
อืมตียะคิงขุง
ฮะ
หญิง
เนี่ยเล่าเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเรามีวิดีโออะไรที่ที่ถ่ายกันไว้บ้าง
มี อุ๊ยมีใครแอบ spoil ไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่มี
อ้า ดีใจจัง
ยังไม่มีเพราะว่าทุกคน
ทุกคนเก็บความลับเก่งมากหนูดีใจมาก
ลืมไปแล้ว
อ่า
ก็มีถ่ายภาพแล้วก็มีปั่นจักรยานนะคะแต่ว่าบอกเลยพูดแค่นี้แต่ว่ามันตลกแล้วก็สนุกมากๆรอติดตาม
ใช่
อืม
หนูอยากเห็นคลิปเนี้ย คือคลิปคลิปจักรยานอ่ะหนูดูแล้วหนูดูกี่ครั้งหนูก็เผลอขำ
อืม
อยากดูคลิปเนี้ยที่ล่าสุดที่เราถ่ายกันนะพี่ก้าวคะ
ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยผมจะไม่มีการ spoil เด็ดขาดให้ทุกการ spoil หลุดที่ช่องพี่แน็ก
เขาบอกว่ามีขุงขิงนี่แหละที่ spoil
อ่า
อืม เดี๋ยวหาวันมาหาวันมา
ที่ spoil นะคะห้ามใครแบบหลุดคลิปไปเด็ดขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะไม่ว่าเป็นคุงขิงด้วยก้าวด้วยก็ต้องฝึกร้องเพลงจริงจังด้วยในในบางวันแล้วก็คือเรามาร้องเพลงขอบคุณเพื่อนๆกันก็คือมามาเหมือนช่วยพี่ร้องเพลงจะได้แบบว่าไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายมันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มออกไปโชว์กลางคืนกันละ
อ่า
ของคุงขิงก็จะเป็นโชว์ไม่เป็นกลางคืนแต่ของคุงขิงจะไปโชว์เป็นโรงเรียนไปทัวร์โรงเรียนกัน
เอ้ยพี่พี่อย่าเพิ่ง spoil หมดเดี๋ยวพี่
ไม่ไปทัวร์โรงเรียน spoil ได้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์โรงเรียนที่แบบโรงเรียนในแบบหลายๆจังหวัดในในประเทศไทยกัน เพราะว่าอะไร
ว้าว
เพราะว่าเด็กๆอ่ะ เขา
อ่า
ช่วยเราช่วยกรี๊ดไปหมดรู้จักไม่รู้จักเขากรี๊ดไว้ก่อน ก็เป็นอะไรที่ดี
อ่า
คิดไว้ก่อนแต่ว่าใครไม่รู้ใช่ไหม
เพราะว่าไปถึงแล้วปุ๊บก็คือเงียบกริบอ่ะ
ใช่ไม่แต่พอไปถึงเอ้ยแต่เวลาแบบว่าบางทีเราไม่รู้จักจริงๆนะเวลานักนักร้องมาจากอะไรมาโรงเรียนอะแต่อย่างน้อยแบบเด็กนักเรียนน่ารักมากคือแบบว่าช่วยกันกรี๊ดช่วยกันวิดวาดอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะใช้วิธีแบบว่าน้องๆช่วยกดติดตามผู้พี่ๆด้วยนะครับอย่างน้อยไปโรงเรียนหนึ่งเราได้สองพันคนเราไปทั่วประเทศไทยเราได้ ได้น้องๆน่ารักน่ารักมาเพิ่มๆกันละ
ไม่พี่เราก็ทำแบบว่าคนเดินสยามพี่ว่าน้องได้กดฟังเพลงพี่หรือยัง
ไม่มีใครตอบได้เลยทั้งสยามวันนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าตอบได้พี่แน็กจะซื้อของในตะกร้าให้
อ่า
นี่มาเรื่องตะกร้าเราจะข้ามเรื่องตะกร้าไปนะครับเราไปทัวร์โรงเรียนกันเดี๋ยวคงขิงก็จะเป็นแนวสดใสไปทัวร์โรงเรียนส่วนส่วนอัพออฟออฟเป็นแนวบาปกรรมกับก้าวก็ไปทัวร์กัน
แนวบาปกรรม
มีมีคนบอกว่าเตรียมกรีดพี่ขุงขิงด้วย
อ่า
อ่าเผื่อถ้ามีแบบว่าได้ได้จะเจอ น้องๆเด็กๆลูกของ เอฟ ซี หลายคนเนาะอยู่โรงเรียนอะไรก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเผื่อเราได้ได้ไปโรงเรียนแล้วก็ไปร้องเพลงกัน ไปทัวร์โรงเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะแคมปัส
อ่า
แคมปัสทัวร์
บัตพี่ขนมช็อกโกแลต
ใช่อร่อยมีรสคาราเมลด้วยก็พรุ่งนี้นะครับเรา
ตอนเด็กซื้อเพื่อเอาของเล่นอย่างเดียว
ไมโลแคมปัส
พรุ่งนี้พี่จะคุยเรื่องทัวร์มามาคุยเรื่องทัวร์ละพวกไอ้น้องมอนายก็มากันไปลุยกันลุยให้สนุกที่สุดเดี๋ยวปีนี้อาจจะแบบ
รถโรงเรียน
เปลี่ยนแนวงานบ้างอะไรนะ
รถโรงเรียนหนูอยากไปเล่นเกมอันเนี้ยค่ะพี่นายคะ
อืม
เล่นเกมแบบ เล่นเกมแบบคำต้องห้ามอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นยังไงอะไม่เข้าใจ
แบบไปพี่แน็กพาไป collab นะคะ
เป็นบอทเป็นบอทเกม เกมไหม
อืม เดี๋ยวรู้เราเราคิดคอนเทนต์อะไรมาเลย
อืม
พี่แก่แล้วยอมทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ ก็คือแบบว่าอย่างน้อยอยากมีวิดีโอเก็บไว้ตอนแก่ดูเล่นๆกับน้องๆ เพื่อนๆทุกๆคนก็ไปเรามาลุยทำคลิปให้สนุกทำอะไร
ผมจริงได้ยินไหมเมื่อกี้พี่แน็กบอกยอมทำทุกอย่างแล้วอ่ะ
ได้
อ่าเจอโดน
เนี่ยฉะนั้น พี่ๆคนไหนอยากแบบอยากดูคอนเทนต์อันไหนหนูจะเก็บรวบรวมไว้และหนูพาพี่แน็กทำกับพี่ก้าวออฟทำ
ไป ครับจริง บอกเลยว่าเรามีถ่ายไว้ก็คือจักรยานตลกสนุกแล้วก็ทายคำถามก็ให้เพื่อนๆตีกัน
ไม่ใช่ทายคำถามต้องเรียกว่าปิ๊งแวบปิ๊งแวบ
อืมมันไม่ไม่เรียกปิ๊งแว็บหรอกครับผม
ผมบอกเลยว่าทายคำถามเนี่ยคือมหาสงคราม
ปิ๊งแวบทุกคนได้เล่นแล้วทุกคน
อืม
ปิ๊งแว็บ
พี่แน็กก้าวออฟพี่ซันได้เล่นปิ๊งแวบที่หนูแบบเอ้ยสนุกมาก
แต่ผมก็อยากถามคุณคิงครั้งว่าคุณเรียกอย่างนั้นว่าปิ๊งแว็บจริงๆเหรอ
คือที่เรียกปิ๊งแวบเพราะว่าอะไรเชื่อปิ๊งแวบแรกปิ๊งแวบไหนเข้ามาปุ๊บ ให้เชื่อปิ๊งแวบนั้น
ถ้าผมเชื่ออย่างนั้นก็คือเป็นอะไรที่ดี
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพูดเยอะมัน spoil อ่ะ
มากก็เดี๋ยวมันติด
มันมากมันมันมากเดี๋ยวรอติดตามเลยเพื่อน
เนี่ย
ไอ้
ผมใช้วิธีนี้ดีกว่าฝากเพื่อนๆไว้กับอ่าคุณขิงกับน้องๆด้วยผมขออนุญาตไปอัดเพลงก่อนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกัน ตีกันตีกันแบบน่ารัก ผมต้องบอกว่ายังไงผมก็ยังยังแบบว่าดีใจที่เคยมี เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนคือเราอยู่กันแบบครอบครัวนะมีวันที่ดีมีวันที่ตีกันสุดท้ายก็คือขอให้มันเป็นอะไรที่กลับมาดีกันแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีปัญหากันไปทำไม
สวัสดีครับ
หรือแบบว่า คิดอะไรมากมายอะไรเงี้ยก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ขอให้คืนนี้ก็เป็นคืนที่นอนหลับฝันดีกันทุกคนด้วย ผมก็ไม่ต้องไหว้ที่ยังไม่ได้กิน
อุ้ย พูดถึงฝันดีกินอันนั้นอะ ที่มันเป็นรูปหมีสีชมพูอะ
อ่า
ว่า
อร่อย
ผมขอผมขอ
แล้วก็รู้สึกว่าหลับ
ไม่ให้
ให้ผมได้
หลับแบบหลับโอเคเลยอะ
อืมอืม คือดีดีก็ก็กินกันแค่วันที่แบบไม่หลับไม่หลับสบายสบายพอเออพยายามแบบ
หนูกินประมาณสี่ห้าเม็ดอะ
เออเออนั่นแหละก็ค่อยค่อยไปออกกำลังออกกำลังกายแล้วก็
อ๋อ
มันกินได้เขาบอกว่าไม่เกิน
เออแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องแนะนำให้คนแบบว่าไปต้องกินแบบเราหรืออะไรอย่างนี้ พวกเราคือถ้าใครแบบว่านอนไม่หลับก็ไปออกกำลังกายให้ถูกวิธีไปหากิจกรรมทำให้ดี แล้วก็นอนปรับเวลาให้เร็วขึ้น
ครับ
วางโทรศัพท์ให้เร็วขึ้นก็อาจจะช่วยในการนอนหลับได้ด้วย อืมส่วนใครต้องไปกินเย็นลงเยลลี่อะไรก็ค่อยไปดูไป อืม
เราจะกลับมาออกกำลังกายเมื่อไหร่กันดีครับพี่แน็ก
พรุ่งนี้
ได้
ได้อย่าตอบเสียงอ่อยขนาดนั้นเลย
ได้ เสียงออฟบอกได้
อืมมาพรุ่งนี้เราจะเริ่มออกกำลังกายกันด้วย จริงๆก้าวกับออฟเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวหาวันน้องๆนัดกันเองเลย เจอกันมาแบบว่าซ้อมร้องเพลงทำเพลงทำอะไรนู่นลองลุยกันให้แบบว่าสักครึ่งปีเท่าที่มันเป็นไปได้ โอเค
โอเค
เดี๋ยวพวกพี่ก็ตอนเนี้ยคืนเนี้ยต้องไปนั่งตัดคลิปทายคำถามก่อน แล้วก็เตรียมเปิดช่องใหม่กันด้วยตลก
ช่องใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ตลก ใช่ครับผมผมเดือนหกเดือนนี้จะทำให้สุดชีวิตเท่าที่เป็นไปได้เลย
อ่า
หรือแบบ
ต้องบอกว่า plan plan ของปีเนี้ยเราจะเปิดช่องใหม่ประมาณสามสิบแปดช่อง
สามสิบแปดช่อง
ใช่
ลงสามช่องละหนึ่งคลิป
อ่าใช่
ใช่ แน่ๆ ซี แอล Rock ซี แอล Metal ซี แอล น่ารัก ซี แอล สดใส ซี แอล คือคือแบบบอกว่าเลยว่าทำเละเทะทำตามความสุขของตัวเรากันเองนั่นแหละ ก็แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆด้วยจะได้มีเรื่องคุยมีคลิปวิดีโอมีอะไรถ่ายเล่น อืมน้อง
แล้วก็จะมี ซี แอล Secret ที่เราจะลงโดยไม่บอกอะไรเลย
ๆใช่แล้วให้เพื่อนๆไปหากันเอง อันนี้น่าจะสนุก
สรุปก็คือเนี่ย
เออ
อ่ะก็คือบอกไปแล้วนี่ว่าซีแอล Secret
พอเราลงปุ๊บก็คือเพื่อนๆนั่งหากันแล้วพี่
ไม่ไม่เราจะไม่มีชื่ออะไรเลย แต่ว่าให้เพื่อนๆไปหาเป็นวิดีโอที่แบบบางเรื่องส่วนตัวที่แบบเราชอบบางบางบางของบางอย่างที่เราสะสมที่เพื่อนๆไม่เคยรู้ก่อนเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาทำเล่นกัน อืม ขอบคุณครับ ฝากด้วย น้องขิงขุงฝากคุยกับเพื่อนๆเล่นด้วย เออ
เพื่อนๆคะมาคุยกับหนูเล่นด้วย
นะฮะ
นี่
คุยกับพี่ก้าวด้วย
อ่า
รักเพื่อนๆทุกคน
พี่แนทคะ
ครับ
อืม